เอาความ รู้สึก ไปทิ้งแม่โขง ให้มันไหลลง ไหลลงไหลลง ทะเล นอน นอน นอนเสียเถิดคนดี นอนนอนนอน นอนนอนนอน ลุงงอก กำลังกล่อมนอน <laughs> ใคร ใคร ใครใครใครก็ได้ที่ไม่บ้วนน้ำลายไม่ทิ้งเปลือกผลไม้และ ไม่ทิ้งถุงพลาสติก ลงบนถนน หนทางแม่น้ำลำคลองถือได้ว่า ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่มีระดับใจสูง สูงสูงในสังคมปัจจุบัน ผู้ ที่อยู่เบื้องบน มองเห็นการกระทำของผู้ที่อยู่เบื้องล่างได้ดี ผู้อยู่ชั้นสิบเท่านั้นจะมองเห็นคนที่อยู่ชั้นห้า ได้ สำหรับคนที่อยู่ชั้นห้า มองไปยังชั้นสิบ ไม่เห็นนะ บ้วนน้ำลายขึ้นชั้นสิบ ถูกอะไรก็ไม่รู้ คนเขาอยู่ชั้นสิบเขาบ้วนลงมาปึ๊ด <laughs> เต็มเลยพี่ ก็แปลว่า คนเลยก็ตามที่เขาอยู่ บุคคลที่อยู่ เดี๋ยวนะนึกก่อน <laughs> ลุงก็นึก ผู้ที่อยู่เบื้องบนมองเห็นการกระทำของผู้ที่อยู่เบื้องล่างได้ดีชั้นใด การกระทำของบุคคลใดๆไม่ว่าจะเป็นไปทางบวกหรือทางลบ